MV จ้า
ที่วันนั้นไม่ได้บอกว่าเขาว่าเราไปเป็นพระเอก
อ๋อ
MV ให้เขา
เออเขาปิดตั้งนาน
อ๋อใช่ครับ
สุดท้ายตอนเย็นออกแล้ว MV
เออ
อืม
พี่ตีถามว่าทำไมเมื่อวานวันนั้นเธอไม่บอก
โป๊ะด้วย
เออ
วันปล่อยมีโป๊ะด้วยนะ
ก็ใช่ไงก็ถึงจะบอกว่าถึงบอกว่าเล่าก่อนก็ได้เดี๋ยว
เอาทำไมอ่ะ
on air หลัง MV ปล่อยพี่ก็เออทำไม่ได้
เออ
<laughs> ค่าเท่ากันเลยนะ
เออ
ใช่ใช่
เค้กเบียร์อร่อยไหม
ใช่
อ่า
ไปเลยไหมไปเลยนะ
แต่ผมแล้วเหรอลืมทัก
ไม่ใช่
อ่าใช่ครับผมแต่เริ่มยาวแล้วเริ่มกลับมายาวแล้ว
แล้วพี่ถามก่อนแล้วทำไมถึงยอมอ่ะ
เราจะไปตัด
อะไรครับ
ทำไมถึงยอมตัดผมอ่ะ
ทำไมถึงยอมตัดผม
อ๋อมีธุระให้ตัดครับผมมีประเด็นให้ตัด
ดูแลให้
มันยากไหมมันยากไหมกับการที่แบบว่ายื้อว่าจะตัดแค่ไหนหรือว่ายังไง
เออก็ตอนแรกก็ไม่อยากตัดครับผมแต่ว่าด้วยเรามีงานตัวหนึ่งแล้วกันที่มันจำเป็นจะต้องตัดครับผมเราก็เลยอ่ะยอมก็ได้ยอมพี่ๆลูกค้าครับ
อ๋อ
ตอนนั้นพอตอน
ยอมพี่ลูกค้า
ใช่ใช่ใช่
นั้นเขาบอกว่าเอ้ยเราต้องตัดผมนะความรู้สึกแรกมันเป็นยังไง
เออ
ไม่เอาไม่อยากตัดเพราะว่าเอาจริงๆเราก็ไว้มาค่อนข้างนานเหมือนกันเราไว้มาประมาณเกือบปีอะครับพี่เราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าตัดไปมันก็จะเสียดายแล้วก็แบบมัน
แล้วจะไว้ยาวแค่ไหน
ตอนแรกอะเหรอครับตอนแรกก็จริงๆก็ประมาณนั้นแหละเราก็อยากจะไว้ยาวๆประมาณนั้นแหละให้มันเป็นรากไทรเฉยๆให้มันมีความแฟชั่นอะไรนะ
เออ แล้วเธอจะไปมัดใจเขาทำไม
ไม่มัดใจมัดใจตัวเองแล้วกัน
อ่ะแล้วตอน โอ้ย โอ้ยไปไม่ถูกเลย แล้วตอนคือตอนนี้ก็คือยอมทรงนี้ไว้ก่อน
อ่าใช่ครับผมก็เดี๋ยวทิ้งไว้อีกสักเดือนสองเดือนก็น่าจะกลับไปทรงเดิม
อ๋
ได้อยู่ครับ
อ๋อแล้วถ้าคุณลูกค้าเรียกร้องอีกอ่ะว่าทรงนี้กำลังมา
อ ตัดอีก ก็ตัดอีก
<laughs> ก็ตัดอีกได้ครับตัดอีกได้
สำหรับกับถ้าจะต้องตัดสั้นสั้นได้แค่ไหนที่เกิน
เออ
limit นี้ไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่าเอาจริงๆ skinhead ก็ได้นะครับ
อ๋อ
เว้ย
อ่าใช่เพราะจริงๆตอนช่วงมัธยมเนี่ยเราก็ตัด skinhead ค่อนข้างบ่อย
เออ
ครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งทรงที่แบบเออเรามั่นใจ
อ่ะ
แสดงว่าหน้าเราก็คือรอดทุกทรง
ไม่แน่ครับ
เออ
แต่ mohawk ไม่น่ารอด
ลองไหมลองไหม
ไม่ลองดีกว่า
ลองใช้แอปดูก่อนลองใช้แอป
<laughs> ใช่ครับแอปก่อนดีกว่า
ถามนี้ไปเป็นพระเอก MV เขาคือยังไง
อ่ะพระเอก
อ่า MV All to Myself
เนเน่ เออ
อ่าใช่ครับผมก็ นั่นแหละอย่างที่คนได้เห็นกัน เฉลยแล้วเอ
เขา เขาปิดนานมากว่าแบบพระเอกใครนู่นนี่นั่น
หลายคนก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละครับผมก็ ไม่รู้จะปิดทำไมเหมือนกัน
เออ
การติดต่อมาคือเนเน่ติดต่อหรือว่า
ใคร
เขาให้
เพื่อนเราติดต่อ
ติดต่อ
คนข้างๆเออ
มา
อ่าผมขอนึกก่อนนะครับตอนนั้น น่าจะเน่นะน่าจะเน่ทักมาก่อนน่าจะเน่
เออ
ทักมาคุยเรื่อง MV ก่อนว่าแบบเอออยากให้ไปเป็นพระเอก MV ให้
เออ
อ่าแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเราก็เลยค่อยมีโอกาสได้ไปคุยกับไอ้ไบร์ทเรียกว่าเออเดี๋ยวไปเล่น MV ให้
อ๋อแสดงว่าเพื่อนเรา
รับรู้
ก็มีส่วนรับรู้
ใช่ครับผม
อ่ะแล้วตอนที่คุยกับไบร์ทเราได้ถามอะไรยังไงหรือว่าคุยยังไง
เออ
ก็แค่บอกว่าเออมึงรู้ปะเนี่ยเดี๋ยวกูต้องเล่น MV ให้แน่
อ่า
แล้ว
แล้วเขาตอบมาว่าไง
ก็บอกรอชมรอชม
อ่า
เออ
แล้วเรามีถามไหมว่าทำไม
มันไม่เล่นเอง
มึงไม่เล่นเอง
เออ
เอา
เออ
เอาไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออถามเขาไหมว่าทำไมเขาไม่เล่นเองหรือยังไงอย่างเงี้ย
เอาไม่ได้ถามครับผมก็เห็นว่าเออเนเน่เลือกเราก็โอเค
เออ
เออแล้วตอนที่
ได้
เอ้ย
คุยกับเน่เขาให้ concept มายังไงว่าทำไมต้องเป็นกราฟต้องมาเลือกกราฟ
เออเนเน่เขาอาจจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวเราครับเขาอาจจะอยากเห็นอะไรมุมใหม่ๆและกันมุมใหม่ๆอะไรหลายๆอย่างในตัวเราเพราะมุมที่ผมได้เจอกับเน่เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นมุมแบบ boy เฮฮาครับผมเขาคงอยากเห็นมุม boy เนี้ยความเป็น boyfriend ตรงเนี้ย มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นเขาเลยเอาผมไปเล่นด้วย
เพราะอย่างใน MV คือเราต้องเล่นเป็นแบบว่าเออ
ใช่แล้วผมก็ไม่เคยเล่นในบทบาทที่แบบคลั่งรักแบบเป็นแบบ boyfriend แบบความรักหนุ่มสาวมากขนาดนี้ครับผมได้เล่นก็สนุกมากขอบคุณเนเน่มากด้วยที่
เออ
ไม่แล้วเราบอกเพื่อนเราไหมอะว่าเราต้องเล่นไป
เชิญไป
ข้างรักอ่ะ
เล่นเป็นแฟนเน่
เออข้างรักอ่ะ
อ๋อ
อะไร
ข้างรักด้วย
บอก ครับมันก็บอกว่าเอองานเป็นงานเพื่อน
หรือต้องถามเพื่อนไหมว่า
ข้างรักแบบไหน
งานเป็นงานเพื่อน
งานเป็นงาน
แล้วพอพูดอย่างนี้เรายังไงบ้างเราต้องได้แค่ไหน
เลิกรักไหม เราเลิกรักไหม
เออ
เรา
หรือเขาแจ้งให้ทราบว่านี่คือ limit นะ
ไม่เราก็มีการขออนุญาตก่อนแล้วครับผม
อ๋อ ขอเพื่อนเหรอ
ไม่เพราะว่าตอนแรกตอนที่เรารู้ว่าเออเราจะต้องถ่ายแล้วพอมันถึงใกล้วันถ่ายเงี้ยเราก็มีไลน์ไปคุยก็บอกเออพรุ่งนี้กูขออนุญาตนะ
เอ
เอ้ยทำไม
อะไรอย่างนี้
อ
อะทำไมเราต้องขออนุญาต
แล้วกราฟที่ตอบมา
อะไรนะ
ทำไมเราต้องขออนุญาตขนาดนั้น
ไม่เพราะเราต้องไปสวมบทบาทเป็นแฟนเขาไงครับผมแล้วคือ
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรการกระทำระหว่างคนธรรมดากับแฟนเงี้ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันเลย
แล้วได้ปรึกษาเขาไหมล่ะ
เออแล้วมีถามเขาไหมว่าเออการ
อะไรนะ
ต้องเป็น
เป็นแฟนเขาต้องทำยังไง
เออ
ไม่ครับผม
เอ้ย
เพราะอันนี้เราไปเล่นเป็นตัวเองไงครับ
อ๋อ
แล้วพอเขารู้ว่าเราต้องเล่นอย่างนี้เขาตามไปให้กำลังใจเราไหมหรือว่าเขาตามไปให้กำลังใจใครในกองไหมอะไรอย่างนี้
อุ๊ย
ไม่ก็แค่มีสู้ๆ
เอาแค่นั้นเลย
แค่นั้นก็ตามสไตล์อยู่แล้วครับผมเด็กผู้ชาย boy ๆครับ
แต่ทำไมกัฟถึงต้องเลือกบอกว่าเออต้องแจ้งไบร์ทก่อนว่าเออเราจะไปเล่น
ไม่ก็คือเราเกรงใจไงครับผมคือด้วยความที่ถ้าพูดจริงๆเขาก็เป็นแฟนกัน
อุ้ยเขาเป็นแฟนกันเหรอ
ว้ายตายแล้ว
เนี่ย ผมเลยไม่อยากพูดอะไรเยอะไงครับ
เขาบอกแล้วเขาบอกแล้ว
ไม่ใช่เขาบอกแล้วว่าเขาเป็นแฟนกัน
นั่นแหละ นั่นแหละครับผมแล้วคือเหมือนกับว่าพอเราทราบว่าเขาเป็นแฟนกันเนี่ยการที่เราจะไปเล่นมันก็
เออเออ
เลยมีความรู้สึกนิดนึงเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราทักไปขออนุญาตกันดีกว่าเพื่อความสบายใจของตัวเราแล้วก็เพื่อความสบายใจของตัวเขาด้วย
อ๋อ
แต่พอ
แล้วตอนที่ถ่ายทำเขาไปที่กองไหมหรือว่า
ไม่ได้ไปครับ
เอาหนูไปฟัง
ไม่ได้ไปแต่ก็มีส่งข้อความเออสู้ๆอะไร
เออ
เออ
อย่างนี้
แล้วเขาได้ดู
แล้วเขาเห็น MV แล้วเขาว่าไงมั่ง
เออ
อะไรนะ
ตอนเขาเห็น MV แล้วเขาว่ายังไงมั่งข้างรักได้เท่าเขาหรือเปล่า
เห็น MV ว่าไง
ไม่น่าเท่าครับ
วะ
ยังไงมันไม่เข้ายัง
ไม่รู้ อะไรเลยผมไม่รู้อะไรเลย
เราไปรู้เห็นอะไรทำไมเราถึงบอกว่าไม่เท่า
ผมไม่รู้อะไรเลยครับ
แต่เหงื่อตกแล้ว
กราฟถ้ากราฟไม่เลิกรักพี่ว่ามันเข้า
เอ
เราเลิก
ตอนเนี้ย มันดูเลิกรักกราฟ
ทำไมอ่ะ
เออ
เราสัมเรื่องของเราไป
เอา
ก็นี่เรื่องของกราฟไง
กับเหงื่อแตกมาก
รับมือแต่
เออ
เรื่องของกราฟล้วนๆเลย
เนี่ย
เนี่ย
พิรุธเต็มเต็มเลย
เสียอาการเสียอาการนั่นแหละครับ
อ่ะ พอเขาเห็นในตัวเนื้อ
อยาก
MV แล้วเขาให้ความคิดเห็นยังไงบ้างถามว่าเพื่อนเป็นยังไงบ้างวะเล่น
ก็มีคุยก็แค่ตอนถ่ายทำอะไรแค่นี้ก็มีถ่ายรูปเซลฟี่ส่งไปให้ดูแค่นั้น
เออ
แล้วมีคุยกับเนเน่ไหมว่าต้องข้างรักแบบไหนถึงจะดูเหมือนจริง
ข้างรักแบบไหนเหรอ เน่เน่บีบมาแค่ว่า ทำอะไรก็ได้ที่คนปกติเขาทำ
เอา
ที่คนรักปกติเขาทำอะไรอย่างเงี้ย
คนปกติเขาทำกัน
จริงเหรอ
คือเนเน่เขาอยากให้มันมีความ real ใน MV แล้วกันคือเขาไม่ได้อยากให้มันมีความเป็นละครหรือความเป็นซีรีส์
เออ เออ
มากแบบที่มันอาจจะมีการแบบ
แสดงมา
บางจังหวะที่มันอาจจะไม่ได้ real มากอะไรอย่างเงี้ยคือเนเน่ไม่อยากได้ตรงนั้นเราก็แค่แบบใส่ความ real ใส่ความเป็นตัวเองใส่ในสิ่งที่ เราทำในชีวิตประจำวันแล้วกัน
แปลว่าจริงๆไอใน MV คือเป็นความคลั่งรักของเราไม่ใช่ความคลั่งรักในแบบที่เน่เขาไอ้นี่
ก็ใช่ครับเพราะว่าเนเน่เขาก็ไม่ได้อยากให้เราสูญเสียความเป็นตัวเองด้วยเนเน่ก็อยากจะให้เราเนี่ยถ่ายทอดบทบาทตรงเนี้ยด้วยความที่ออกมาเป็นตัวของตัวเองด้วยแล้วก็สามารถอินไปกับบทบาทคนอื่นสามารถอินได้ด้วย
พี่ถามจริงๆตอนถ่ายทำเก่งไหม มองหน้าเนเน่แล้วเหมือนมีหน้าใครซ้อนมาหรือว่ายังไง
เก่งไหมเหรอ ไม่นะเพราะว่าก่อนถ่ายเราก็มีเหมือนมาเวิร์กช็อปกันแป๊บหนึ่งก่อนด้วยครับผมเหมือนเป็นการละลายพฤติกรรมเพิ่มไปในตัวมันก็เลย
อ่า
ทำงานครับมันก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
เออ
เดี๋ยวนะแต่ความสนิทของกัฟกับเนเน่คือมันในระดับไหนอะ
ก็เพื่อนครับ
คือเราสนิทกันอยู่แล้วคุ้นเคยอยู่แล้วไหมคะหรือว่ายังไง
คือยังไง ก็มารู้จักตอนที่หลังจากเขารู้จักกับเพื่อนผมได้แล้วผมใช
แล้วพอเรารู้จักอย่างนี้เราได้กินเค้กทุเรียนเขาไหมครับ
่
ได้กินไหมเค้กในตำนานเลยนะ
ได้กินแค่ วันนู้นนะวันที่เขาเอาเค้กไป Happy Birthday เพื่อนเพื่อน
เอา
เพื่อนเพื่อนผม
เออ
ก็ได้อานิสงส์กินไปด้วยในวันนั้นแค่นั้น
คือเอาไป birthday เพื่อนเราอย่างเงี้ย
เอาวันนั้นเป็นวันเกิดอูกับก้อน สองคนเป็นเพื่อนในแก๊งครับผมแล้วเหมือน
เออ
เนเน่ก็เอาเค้กไป Happy Birthday ด้วยเราก็ได้อานิสงส์จากวันนั้นในการกินเค้กด้วย
ชอบตรงที่ใช้คำว่าอานิสงส์
การเป็นพระเอก MV ของเราไม่มีสิทธิพิเศษในการได้เค้กหรอ
เอาไม่ <laughs> ต่อคิวเหมือนกันต่อคิวเหมือนทุกคน
ต่อคิว
ต่อคิว
อ่ะต้องคิวเหมือนกัน
เราไปเพลง MV เรายังต้องต่อคิวเลยเหรอแต่นั่นเขาได้ก่อนเลยนะ
ต่อคิวทุกคน ครับผมอันนั้นเขาได้สิทธิพิเศษเราเลยใช้คำว่าเราได้อานิสงส์ไงครับ
อ๋อ
ได้อานิสงส์จากวันนั้นมา
เออมีอะไรจะฝากเนเน่ว่าเราก็อยากจะชิมเป็น
ชิมเค้กเหมือนกันนะ
ชิ้นเป็นอันบ้างอย่างเงี้ย
ก็ดีครับต่อไปปังๆครับเค้กๆปังๆต่อไป
โอเค
ว่างๆถ้าได้คิวเมื่อไหร่จะไปอุดหนุน
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
มีการปั๊มค่าก่อน